ป๊อก-มาร์กี้ เก็บของย้ายบ้านเจอของในกระเป๋าที่เก็บจนลืมทำเอามือไม้สั่นถึงเวลาย้ายบ้านจริงจังสักทีสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มป๊อกภัสรกรและภรรยามากกี้ราศีที่ล่าสุดตอนนี้กำลังง่วนกับการเก็บของเข้าบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและมีพื้นที่ให้ลูกๆได้วิ่งเล่นโดยมากกี้บอกว่านี่เป็นการย้ายบ้านครั้งที่เก้าของตัวเองส่วนป๊อกเป็นครั้งที่สี่ก่อนหน้านี้ไม่เคยอยู่บ้านเดี่ยวเลยอยู่แต่บ้านที่เป็นตึกเป็นคอนโดมาตลอดล่าสุดในช่อง YouTube Mindset ที วี ที่เผยคลิปที่ป๊อก-มาร์กี้อำลาบ้านเก่าและขนของเข้าบ้านใหม่ซึ่งของที่ต้องย้ายนั้นมีเยอะมากจนแพ็คแทบไม่ไหวทั้งของสะสมของป๊อกเสื้อผ้าของมากกี้และของลูกๆซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรในการเลือกเล่นเอาเหนื่อยจนท้อและในขณะที่มากกี้กำลังค้นห้องเก็บของอยู่นั้นก็ไปเจอกระเป๋าสะพายใบใหญ่ใบหนึ่งของเธอที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วเมื่อเปิดเข้าไปก็เจอกระเป๋าใบเล็กซ่อนอยู่อีกหนึ่งใบและพอเธอเปิดดูในกระเป๋าใบเล็กเท่านั้นแหละถึงกับตกตะลึงมือไม้สั่นไปหมดเพราะเจอเงินแบงค์พันปึกใหญ่อยู่สองปึกรวมแล้วกว่าหลายแสนบาททำเอามากกี้ถึงกับมือสั่นเพราะจำไม่ได้ว่าเอาเงินมาใส่ไว้ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่โดยเจ้าตัวคาดว่าน่าจะเป็นเงินที่ได้จากการไปออกงานอีเวนท์ที่ไหนสักแห่งและเก็บไว้นานมากจนลืมไปเลยงานนี้ทำเอาคุณแม่คนสวยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ